ซ้อมก่อนซ้อมก่อน แค่ฮุกนะ อ๋อ ฉันได้ไหม เลยปลูกดอกไม้เป็นช่อได้
ตอนแรกกำลังคิดอยู่เอาช่อเหรอต้นดี
แต่ต้นมันก็ดูน้อยไปใช่ไหม
ใช่ มันหนูอยากได้ช่อแบบน้อยๆไง
คืออยากได้เยอะแต่ว่าไม่รู้จะทำไง มาเป็นช่อ
จะเบิดเจ้าก่อน
แต่ว่าหนูก็อันนั้นหนูเอะหนูก็เอะอยู่เพราะว่าหนูจะเอามาซ่อนไว้ในใจอ่ะคิดดูดิ
แต่ปลูกเป็นช่อแต่เสือซ่อนไว้ในใจ
ซ่อนเอาไว้ในใจด้วย
เธอซ่อนไม่ใช่เราซ่อน
ใช่เธอซ่อน
ก็ช่างมัน
แต่ว่าซ่อนเอาไว้ในใจของฉันนะ
ชื่อเพลงอะไร
ยังไม่ได้คิดค่ะ
มันต้องแบบเธอแอบ ไม่งั้นซ่อนไว้ในใจมันจะไม่เคลียร์ว่าซ่อนในใจใคร เธอแอบปลูกดอกไม้ช่อหนึ่ง
นี่ไง
ซ่อนไว้ในใจ
รหัสที่สองไง
โอ้โหแล้วของมาอยู่ตรงนี้เบส ทำนี่ให้ปลูกดอกไม้ร้องให้ฟังหน่อย
เธอปลูกดอกไม้ช่อหนึ่ง ซ่อนเอาไว้ในใจ ของคนที่เธอบอกไว้ ว่าจะรักตลอดไป
มันมีแววปะ
มีทุกแวว
ของคนที่เธอ
ของคนที่เธอบอกไว้
หนูน่าจะหนูเอาดวงดาวเปรียบกับเหมือนความรัก
ของพวกเรา
ใช่แล้วก็แบบถ้าเกิดสมมติว่าวันนั้นอะวันนั้นอะถ้าวันนั้นอะเธอลืมไปแล้วอะแต่ว่าฉันยังเก็บไว้
อ๋อนี่คือขยายทั้งหมดของสองบรรทัดแรกให้ฟังขึ้น ฉันเองจะเก็บทุกเรื่องราว ฉันเข้าใจง่ายกว่านี้เดี๋ยวครูส่งเนื้อที่ครูแก้ไปให้ ไปเสร็จแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ต่อไป อะไรอีก
มืออะคือหนูไม่รู้อยากได้แบบไหนอะถ้าเวอร์ที่หนูอยากได้อะ หนูรู้สึกว่า pre-hook หนูมันไม่เข้าอะ
อย่าเล่นสายไฟหนู เล่นผิดคนซะแล้ว
โคตรแมวเลย
เรา ต้องการเนื้อไหนจะได้ช่วยได้ ตอน pre-hook เนี่ยเราจะบอกอะไรธุระอะไรสำคัญบอกทีแปลว่ามันจะมีกลิ่นเริ่มงอนแล้วหรือแบบหรือเริ่มน้อยใจ หรือว่าอะไรหรือเราจะขยายตัวเองว่าแบบฉันมันเหมือนลูกม้าที่ ไม่ได้เจอเจ้าของมันจะหงอยรอเธอกลับมาทุกเย็น
ก็ feel นั้นอยากเอาตัวเองเป็นเหมือนหมาแบบที่มันรอเจ้าของหน้าประตูอะอยากเจอแค่บางวันอยากเจอแค่ทุกวันช่วยทำให้มันเป็นจริงเอ้ยหนูเขียนอะไรเนี่ย
ช่วยทำให้มันเป็นจริง
ช่วยเอาอันนี้ทำไมหนูเขียนช่วยทำให้มันจริง ช่วยทำให้มันเป็นจริง แต่ใจฉันมันนิ่ง อยากเจอทุกวั มันงี่ มันร้องหมีไม่เอามันงี่
ลองเปลี่ยนได้ไหมหาเธอทั้งวันได้ไหมรอบสอง
อันไหนคะ หาเธอทั้งวัน
มันมีไปฝึกร้องมาว่าจะเอาแบบไหนให้เคลียร์หมายถึงว่าเมื่อกี้มันก็ประมาณนึงแต่ว่า ยังไม่ได้เป็นโน้ต
เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องร้องแบบถูกต้องนะจะเอาไป
ใช่เพราะถ้าร้องไม่ถูกต้องมันจะกลายเป็นเมโลดี้พี่ทันที
โอเค
มินมา
หนูเนี่ยคือคนที่ แค่แอบชอบเธอไกลๆจะเป็นไปได้ไหม ถ้าได้ก็คงจะดี
โอเคคำที่มันเข้าคือ
แค่แอบชอบแค่แอบชอบเธอไกลๆเอ๊ะ
แต่ว่าแปลว่ามันเหลือที่เยอะอยู่นิดนึงใช่ไหมหลังใหม่
แต่เมื่อกี้จังหวะไม่ได้มีปัญหา
ไม่มีปัญหา
แบบ
แค่
การลากยาวลากสั้น
ใช่แค่จะโน้ตให้เข้าใจว่า ตอนเนี้ย คำยังเยอะได้อีกนะเพราะว่ามันเหลือ space เยอะไปหน่อยสำหรับ มันรู้สึกว่าไม่มีให้ calm down อาจจะต้องแค่เปลี่ยนหางโน้ตใน pre-hook อะให้มันลง
ให้มันลง
รัวได้
ก็คงจะดีหนูเข้านี้ไม่ถูกอ่ะ
ของปิดของมินเสร็จแล้วนะ
ตอนนี้เราทำอะไรบ้าง
จริงๆโอเคมาก
พรุ่งนี้ก่อนนะจะได้ตื่นกันแบบถูกต้องพรุ่งนี้ก็คือจะอัด
คนละชั่วโมงเหรอ
ทวนอีกทีนะ10 โมง 10 โมง 10 โมงมันมูฟ11ใคร11เบสเที่ยง ปิ่นบ่ายโมงมินบ่ายสอง พันบ่ายสามพิตตี้นี่แบบไม่ late
แต่คิดว่า late
แบบไม่ late 96
ขอให้ฉันได้ชนะใคร ไม่มีอีกแล้ว
อยากได้ช้าๆใช่ไหมไม่มีอีกแล้วทีละคำถูกไหม
ไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีอีกแล้วต้องรวบแต่ตอนนี้
อีกแล้ว
ใช่ยืนตรงไหนก็ได้แต่ตอนนี้ต้องกรุ๊ปให้อยู่ในห้อง
ตอนนี้ไม่มี
เป็น1 2 3 4